วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมานอนคอนโดแน่นั่งเรือมา
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมีเรื่องต้องเคลียร์ ขโมยเงินนิสามาซื้อคอนโด
อ่ะ งงอาตามมาค่ะ
Another heart attack. Words that we can't take back. We are the reason. All
ถึงแล้วจ้า ไลฟ์บอลบราเลสนั่นเองจ้า
ตื่นเต้นอะไรฉันมาก่อนแกอีกทีเนี้ยฉันเป็นคนมารีวิวคนแรก และฉันก็ไม่คิดเลยว่าแกจะซื้อห้องที่นี่จริงๆ
ก็ฉัน ฉันตกเป็นเหยื่อการตลาดซื้อเลย
พี่เซลล์ที่เนี่ยเขาบอกว่าแกแต่งห้องอย่างกับห้องตัวอย่าง
ที่สุดค่ะ
ซึ่งเป็นเงินที่ขโมยมาจากตู้เซฟนิสา
โอ้ยอย่าเมาอย่าเมาอย่าเมาตามมาตามมาตาม
แกขโมยเงินจากตู้เซฟฉัน
มาตรงนี้
Fight like every night, it still feels right.
คือวันนี้แกจะมานอนห้องฉันเป็นคนแรก ที่ได้มานอน
อ่ะแล้วพี่หมีอะ
ฮะไม่มีไหน
หัวหล่อนไง
ช้างช้างช้างค่ะ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวพาไปดูเนี่ยตรงนี้สวยมาก
อุ้ยแต่ว่าส่วนกลางทางขึ้นคอนโดอ่ะ มันสวยจริงๆเนาะ
นึกว่าอะไรปะสตูดิโอ
ว้าวซ่าทุกครั้งที่มา
อ้าว ว้าวซ่า
ว้าวซ่าทุกครั้งที่มาจริงๆ
จริง
แล้วส่วนแกซื้อห้องอยู่ชั้นไหนนะ
สิบสี่เลขดีห้องรวมกันแล้วมีแต่เงินกับทองไหลมาเทมา
เดี๋ยวคือตอนซื้อคือเลือกจากอะไร
เลือกจาก
วิวมุม
ไม่
เฮ้ย
กลับมาที่เดิม
คุณบ้าเหรอ แป๊บนึง เอ้า
สวัสดีค่ะ
โอเคเราซื้อที่นี่หรอ
ใช่ค่ะอุ้ยพูดเลยอะ
เอ้า เอ้า เอาคุณนี่ค่ะ
โอ้ยยังไง
เอาดีๆ
แล้วมาอยู่ที่นี่กันได้ไงอะ
เอาฉันซื้อ
อีแนนซื้อห้องที่นี่
เขากำลังจะมานอนคืนแรกกัน
จริงเหรอ ไม่เห็นบอกเลยยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณนาเป็นเพื่อน
ฮะ
อ่ะ
บ้านใหม่กันเลย
อืม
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 อืมงง
ชั้นไหน มึงได้เจอไอ้แค่
จะบอกว่า โลกกลมมาก
เอาตรงนู้น
อันนี้อยู่ที่นี่จริงปะเนี่ยเอ๊ะยังไง
สรุปแกซื้อชั้นไหนนะ
ชั้นสิบสี่เลขมงคลจะบอกกันว่าบวกลบคูณหารกันเรียบร้อยอะฉันไม่ได้ดูมุมห้องไม่ดูอะไรเลยฉันดูเลข
หรอ
อยากรู้อยาก
งง ซื้อคอนโดดูจากเลขห้องแต่ในนี้สวยอะ
นี่จะบอกว่า
ห้องแกอยู่ไหนห้องแกอยู่ไหน
นี่ค่ะถึงแล้ว ถึงแล้ว
ออกจากลิฟต์มา
ถึงเลย
โอเค
ฉันบอกแล้วว่าฉันเลือกฮวงจุ้ยตั้งแต่แรกปุ๊บเจอเลขห้องบวกลบคูณหารกันสุดปังไปนะคะสามสองหนึ่งไปค่ะ เช
สวยมากิ
ญค่ะ
อุ้ยว้าวอ่ะอะไร
นี่เป็นแค่นั้นอุ๊ย ถอดรองเท้าก่อน ฉันมีชั้นวางสวยงามอยู่ตรงนี้จ้ะ
อุ๊ย โอ้ยว่า
ซิมิล่า
คือตู้เก็บรองเท้าเนี้ยมันมีเก้าอี้ให้นั่งใส่รองเท้าได้ด้วย
ใช่
แต่
ทำไม
ตอนนี้มีพรมสีขาว
<laughs>
ก็คือไม่สามารถที่จะแบบได้ไหม
ไม่ได้เดินออกมาสิเดินออกมาเลยนี่แล้วก็มาใส่ตรงนี้
อ่ะ เอาเดินมาใส่ตรงนี้อ๋อแล้วก็ยูวีมาทำไมนะ
ไว้ใส่รองเท้าไง
อ่ะแล้วใส่รองเท้า
ไม่ได้เดี๋ยวมันเลอะออกมาออกมานั่งตรงนี้
อ่ะ สรุปเก้าอี้มีไว้ทำไมนะ
นั่งใส่รองเท้าไง มุมนี้เป็นมุมภูมิใจนำเสนอ
อ่า
เพราะว่ามุมเนี้ยเอาไว้ถ่ายงานโดยตรงมันอยู่สตูไหม
เออตอนนี้ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นห้องตัวอย่างแต่ว่าเหมือนอยู่พวกสตูถ่ายภาพอะชีวิตของเราอาชีพของเรามันแปลกก็คือ
ใช่
อาชีพของเรามันต้องแบบถ่ายรูปกับ product ก็เลยต้องเซตห้องอะไว้ให้เหมือนสตูดิโอ
ใช่ก็จะได้มุมนี้มุมหนึ่งว่าแบบ
อุ้ย
selfie girl
ไหนไหนอ่ะเซลฟี่ด้วยเซลฟี่ด้วย
selfie girl อย่างนี้
อืม
เนี่ยข้างหลังข้างหลังก็จะเป็น prop ที่ฉันสรรหาเลือกมา
อ๋อคือด้วยความที่ตรงนี้เป็นกระจก
ใช่
แกก็เซตให้ข้างหลังมันแบบห้ามรก
ใช่
แป๊บนึงแม่ค้าขายของแบรนด์เนมเหรอ
<laughs> ไม่คือที่เอาถุงอะไรแบบแพงๆมาวางเพราะว่าข้างหลังมันเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อมันจะรก
สายฟงสายไฟต่างๆนานามันดูไม่น่ารัก
อ๋อ
อู้ อ่ะอ่ะพังหมด
โอเค
นี่ฉันขอภูมิใจนำเสนอตรงนี้
ว้าว
ก๊อปสะบัดแปรงมาเต็มที่
จริงปะเนี่ย
นี่ฉันต้องบอกก่อนนะว่า
โอ้ย
ทาง กระจกและตู้นี้ฉันสั่งทำมาโดยตรง
ว้า
จากร้าน Enjoy Furniture เลื่อนได้
ว อ๋อเลื่อนได้ด้วยเหรอ
นางมีล้อนี่เห็นไหม
อุ้ยเหมือนโต๊ะสะบัดแปรง
ฉันบอกแล้วฉันก๊อปปี้
คือที่ต้องมีล้อนะคะอันนี้ขอพูดให้เลยเพราะว่าบางทีเนี่ยเราจัดห้องไว้หลายมุมเราก็จะสามารถแบบโยกปุ๊บ background ก็เป็นอีกจุดโยกปุ๊บ background ก็เป็นอีกจุดได้เออ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อ๋อแล้วนี้ก็คือใส่ของได้เยอะมาก
ใช่
อ๋อ
นี่ไงไว้แต่งหน้าโดยตรง
ว้าวนะว้าว
วาวซ่าวาวซ่า
เออ
เนี่ย ของเขาแข็งทนทานด้วยนะ
ดีอ่ะ แล้วเวลาไฟวงเนี่ยมันจะถ่ายรูปแบบ กล้องหน้าเวลาไลฟ์สดมันสวยเลยไลฟ์สดก็คือหน้าสดคนชอบถามว่าทำไมสวยจังคะ ไฟสิบดวง หิวแล้วก็ต้องมาโซนห้องครัว
ใช่ต้องบอกก่อนว่าจัดแบบธรรมชาติเป็นแบบ feel minimal
เออ โซนที่ฉันสงสัยที่สุดคือโซนไหนรู้ปะ
อ่ะ
โซนห้องครัวอันนี้ดูอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ย นั่งกับผัวสมมตินะแล้วกินยำอ่ะกินยำมันต้องสั่งห้าหกจานอ่ะ
เต็ม
ลดนะ
ไม่แต่คือมันเลือกแบบความสะดวกสบายของการเดินทาง
สบายจริงๆไหมตอนนี้
ก็นี่ไงสบาย
ตอนซื้อนี่ได้คิดไหมว่าเนี่ยมันจะไม่ทำให้เราไม่สะดวกสบาย
มันธรรมชาติแกเราต้องเติมสีเขียวให้กับห้อง
แต่ว่าอยู่ได้จริงนะ
อยู่ได้จริงห้องไม่ได้อึดอัด
แต่ว่าฉันไม่ต้องตอนนี้ปวดฉี่อะ ปวดฉี่มาก
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
ห้องน้ำอยู่ไหน
นี่
นี่เหรออ๋อยังมีออกไปได้อีกเหรอ
ติดกันเลย ออกไปได้อีกค่ะ ระวังนะเจออีกห้องหนึ่ง
ว้า ว
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
อุ้ย ห้องน้ำไม่น่าเกลียด
ห้องน้ำมันไม่ได้ทำเลยนะ
เออ อ้าว
มาของเขาเลย
เอาจริงปะเนี่ย
ไม่แต่งเพิ่ม
เอาเหมือนเหมือนทำนะอ่ะคุณผู้ชมว่าห้องน้ำเหมือนทำแล้วปะ
โอ้
ถ้าใครว่าเหมือนตกแต่งแล้วพิมพ์เข้ามาหน่อย
เนี่ยเป็นไงล่ะวาวซ่า
เออ ฉันจะขี้ออกไปก่อนสิ
อะไรวะ ว้าวนี่เลยค่ะ
ไหน
นี่ไง
ไหน มองไม่เห็นหรอกหัวบัง
อ๋อ
หน้าฉัน
ห้องนอนค่ะ
อุ้ย แกห้องนอนใหญ่นะ
ใหญ่เท่าห้อง
คือฉันเข้าใจว่าคอนโดอ่ะมันจะเล็กปรากฏว่าห้องเนี้ยห้องนอนเนี้ย
อึดอัด ใหญ่กว่า
ใหญ่เท่าใหญ่กว่าอีกปะ
ใหญ่กว่าห้องนอนที่นอนที่บ้านพี่นัท
แหมก็นั่นบ้านฉันก็จะห้องนอนใหญ่ก็จะห้องนอนใหญ่เลยไหมล่ะ
เอาก็มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเออ
งงจะว้าวว้าว
เป็นไง
ว้า
เป็นไง
ว
วาวซ่าอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยอะไร
อุ้ย สวน
สวนค่ะฉันเลือกห้องเนี้ยก็เพราะว่านางมองเห็นสวนและก็เห็นตัวเมืองด้วยเป็น
โอ้ ย
feel ทางด่วน feel ตึกมันแบบ contrast กันดี
ซ้อมซ้อม
แก
ซ้อมเต้น TikTok อะไร
โอ๊ยไปดูอีกห้องหนึ่งเลย
ยังยังยังเดี๋ยวก่อน แล้วอันนี้ก็คือน่ารักอ่ะอันนี้คือ built-in มา
built-in
แล้วอันนี้ก็คือทำเพิ่มมา
ทำเพิ่ม
อ๋อ ไม่
ไม่ต้องบอกก่อนว่า
ชอบทั้งห้องเลยยกเว้นอะไรรู้ไหม
ทำไม
ถ้าปูที่นอนลายปัญญาอ่อนมากอีดอก
นุ่มนุ่มนุ่มนวลอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแล้วก็แบบนอนนี่แล้วก็
นอน นอนดูทีวี
ดู Emily in Paris ตรงนี้
ตรงนี้แล้วก็มองไปที่วิวยังไม่ได้ดู
แกดูยัง โอ้เชยมากดูเลยค่ะคืนนี้
อ่ะเดี๋ยวดูด้วยกัน
บ่องยู
แต่ว่าไม่ได้ดูตรงนี้นะ เดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่งว้าวมาก
แกซื้อไว้อีกห้องเหรอ
ยิ่งกว่าค่ะ
อะไรวะ
ปิดโรงหนังให้เลย
เอาไปแต่งเป็นอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือ walk in closet ของนางว่าจะเป็นยังไง ว้าววิประตูอัตโนมัติวิเวอร์มากเลยประตูอัตโนมัติ
เกินค่ะเลื่อนอยู่นี่เลื่อนอยู่นี
อ้าว อ๋อ
่ เออ
เฮ้ย
เป็นไงสวยไหมสวยไหมสวยไหม
สวย
จะบอกว่ามุมนี้ก็ไว้ถ่ายรูป
แกทำ คือนาราเคยมาที่เนี่ยตั้งแต่ตอนที่มันเป็นห้องเปล่าเพราะนาต้องมารีวิว
ใช่
แต่แบบเออก็ต้องยอมรับว่าเออยายแนนเขาทำ ออกมา work นะ
เป็นไง
อ๋อเออในนี้ก็ถ่ายรูปได้เลย
ก็ฉันบอกแล้วว่าทุกมุมในห้องนี้นะคะที่น้องแนนเคยบอกไปจะเป็นที่ไว้ถ่ายรูปแท้แน่
ว้า ชอบชุดนี้ชุดแฟน นี่ ชุดแฟน
เราต้องแอบซ่อนเดี๋ยวมันไม่น่ารัก
อุ้ยแต่ตู้ใหญ่จริงๆนะ
ใหญ่มาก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 
เฮ้ยตัวนี้สวยอะ แล้วส่องที่ไหนอะ
นี่กระจกใหญ่ เวอร์เวอร์
อุ้ยกระจกแบบ full frame
เจ๋ง
เออเลิศ
เจ๋งอะเจ๊
งั้นแต่ฉันขอตัวนี้เลย แล้วแกจะพาฉันไปดูหนังที่ไหน
ที่นี่ และนี่คือห้องดูหนังค่ะ
ว้าว
ห้องใหญ่มาก
ใหญ่มา ก
นี่
อุ้ย
และจอทีวีอ่ะประมาณเจ็ดสิบห้านิ้ว
private มาก อ๋อแล้วเราก็นั่งดูหนังอย่างนี้หรอ
นี่ท่านี้ ดูเรื่องอะไร เปิดนี่
โอ้ยโอ้โห อ่ะอีกแล้วทีนี้ตัดมาข้างหลังบ้างแบบ
เนี่ยเราก็แบบเตรียมน้ำเตรียมอะไรมากินเนี่ยจะนู่นจับนี่เราก็แบบ กินไปเมาไปดูหนังไปอุ้ยดูอยู่บ้านถ้าเกิดมีตรงนี้พื้นที่อย่างนี้นะสิบห้าล้านเนี่ยเอาไม่อยู่
อยากเล่นนะ
นี่
อยากเล่นน้ำ
สระว่ายน้ำไร้ขอบ
ไม่อยากเล่นน้ำเลยปะ ไม่เห็นผู้ชายหล่อคนนึง
อืมงง
อยากเล่นน้ำนมใหม่อ่ะอยากโชว์
เออ
เวอร์
สวยตราตรึงฉันตกหลุมรักและจ่ายเงินเลยจริง
เออ เงินใคร
เงินแก ใช่ไหมล่ะ
ไปดูวิวที่แกพูดโมโมไป
Did it right, but somehow it feels right. That's how I feel about you. You make me lose my mind like all the time. It still feels right.
เออ
เป็นไงล่ะ
อันนี้ว้าวนะ ห้องดูหนังว่าว้าวแล้ว
ว่า
วิวชั้นบนก็คือว้าวกว่า
ที่สุดค่ะ
น้องเรามีห้องที่เนี่ย ก็หมายความว่าฉันจะขึ้นมาชมวิวบนเนี้ยเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่
เอากุญแจห้องมา
อะ ไม่จะเมาก่อนอย่าเพิ่งปล้นจะบอกว่าวิวตรงเนี้ยวิวหลักล้านนะคะ
อ๋อ เกินล้านสิบร้อยพันหมื่น
เพราะว่าอะไรปะตึกแต่ละตึกเกินร้อยล้าน
ไม่ถามคำเดียว จะกลับไปอยู่บ้านไหมเนี่ยฉันกลัวฉันเหงา
อยู่บ้านจะบอกว่าที่เนี่ย
เจ็ดวัน อยู่บ้านกี่วัน
สองวันไง
เศร้า
ไม่ต้องเศร้า
เดี๋ยวไม่ได้เจอน้องแล้ว
โอ้เกินไปเดี๋ยวพาไปนอนนอนกอดกันทั้งคืนค่ะ เป็นไงห้องฉันหรูหราหมาเห่า
เลิศนะ
จริง
อ่ะจริงๆก็ว้าวนะ
วอลซ่า
แล้วก็ดีใจที่ แกให้ฉันมานอนก่อนใคร
ก็ต้องให้แกมานอนส
อ๋อิกูบวมจนแก้มพอง อืม เลิศนะที่นางไม่ได้บ้าผู้ชาย เพราะถ้าเป็นฉันนะ
อ่ะ
ถ้าจะซื้อบ้านหรือซื้อคอนโดเนี่ย
อืม
ฉันให้ผู้ชายมานอนก่อน
อืม ไม่ใช่ค่ะ ต้องแกมานอนเพราะอะไรปะเวลาคนมานอนคนแรกเขาต้องให้ค่าห้อง ประเดิมไงเขาเรียกแบบเขาเรียกอะไรนะขวัญถุงขวัญห้องอย่างเงี้ย
งง ง่วงหาวสองทุ่มก็หาวหนึ่งทุ่มก็หลับแล้วค่ะ
งง
เอางี้ทำไมแกไม่ซื้อบ้านถามจริงๆ
ซื้อทำไมอยู่บ้านแกแล้วไง
เออ เออกูถามเลยโง่ๆเนาะอันนี้ฉันเป็นคนไม่เคยมีคอนโด
เออ
ฉันอยากรู้ว่าอะแกเคยทั้งอยู่บ้านอยู่ทั้งคอนโดมันต่างกันยังไง
ฉันว่าตรงเนี้ยมันต่างตรงที่ location มันมีทั้งข้อดีข้อเสียต่างกันถ้าอย่างคอนโดอ่ะมันก็จะมีคุณภาพที่แบบสระว่ายน้ำใหญ่โตโมโหลานถ้าเรามีบ้านอ่ะทำสระว่ายน้ำนะทำไม่ได้
อ่า เออเออเออ เออทำไม่ได้
ไม่มีเงินต้องบอกก่อนว่าอ่ะอย่างข้อดีของที่เนี่ยก็คือว่าจะได้คุณภาพที่ดีแล้วก็ location กลางเมือง
อืม
แต่ถ้าเป็นบ้านจะได้ความอบอุ่นอยู่ได้หลายคนแน่นแฟ้น
อยู่ได้อยู่ได้เนี่ยเดี๋ยวลองทำคลิปแบบเอาทั้งบ้านอยู่ในห้องเนี้ย ใครอยากดูกดหนึ่งให้มีคนกดหนึ่ง
นับก่อน
ยี่สิบ
อยู่ตรงไหน
ลองลองดู
หนึ่งวัน
นอน เอ่อทั้งบ้านมาอยู่คอนโดห้องเดียวหนึ่งวัน
อ่ะใครอยากได้กด
แต่นอนจริงได้ยังนี่คือจะหลอกให้ฉันมาดึงวิวในคลิปหรือว่าให้ฉันมานอนจริงๆ
นอนจริงๆ
ถ้าให้ฉันมานอนจริงๆก็คือปิดไฟค่ะนอนแล้ว
นอนจริงนอนจริงอ่ะไปไปไปนอนนอนนอนปิดม่านก่อน
แต่ไฟตรงนี้ไม่ปิดนะเพราะว่าเอื้อมไปไม่ถึง
ไม่ปิด จริง พอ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 นอนนอนนอนเลิกถ่ายเลิกถ่าย
อ่ะ น่ารักเลย
ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้เป็นขวัญและกำลังใจ นอนแล้วนะโอ้โหอุ๊ยแม่ลูก